มาต่อกันนะครับ หลังจากที่เราสร้างงานโครงสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ นี้เราก็จะมาสร้างตัว ผนังกันเนาะ นะครับ เราจะมาสร้างผนังเช็คความสูงผนังก่อน3 เมตร 35โอเค ก็สร้าง layer ก่อนนะครับเป็น หมุดที่2กัน 2.1 นะครับผนังครับ ผนัง ก่ออิฐ ก่ออิฐนะครับ ผนัง ก่ออิฐฉาบปูน หาอยู่ไหนล่ะ ก่ออิฐ ฉาบปูน ฉาบปูนนะครับ โอเค ผนังก่ออิฐฉาบปูน ในทีนี้ พี่นพก็จะสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับ ผนังเรา10 เซนเนาะ10 เซน ล็อกไว้ก่อน โอเคถ้าเราดูจากแปลนนะครับถ้าเราดูจากแปลน จะมีผนังวิ่งมานี่เนาะ นี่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 โอเคประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ สร้างสี่เหลี่ยมนะครับ R ครับ 0.10 คอมมา เป็นไม้แกคอมมาที่ลงมาที่1 เมตรก่อนเนาะ นี่ คลิก make group ครับ เป็น layer ครับเป็นผนังก่ออิฐฉาบปูนนะครับ สี่เหลี่ยมขึ้นมา make group เข้าไปแล้วกันง่ายดี นี่ แนวนี้โอเค move ครับ คือความสูงมา นี่คือวิธีที่1นะครับ นี่ก่ออิฐฉาบปูน10 เซนเนาะ copy ไป นี่คือวิธีที่1นะครับ วิธีที่2ครับพี่นกก็โปรไฟล์เหมือนเดิมครับ สี่เหลี่ยมครับ ครับสร้างโปรไฟล์ขึ้นมาก่อนครับปุ๊บ ความสูง3 เมตร นะครับ 0.10 คอมมา 3โอเคก็จะได้เป็นโปรไฟล์เราสร้างจากตรงจุดนี้เนาะ กับ10 เซนนะครับ เป็น3 เมตรโอเคนะครับ คลิกเลือกครับ นะครับคลิกโปรไฟล์ขึ้นมาครับ คลิกบวกครับ เป็นผนังก่ออิฐครับ ผนัง ก่ออิฐ นะครับผม ก่ออิฐ นี่คือทำเป็นโปรไฟล์ก่อนนะครับผนังก่ออิฐ make ไว้ที่ bottom right bottom right เลือก layer เป็น ผนังก่ออิฐฉาบปูนครับ นี่คือวิธีที่2นะครับ ก็มาบิวเลยครับ ลากจากซ้ายมาขวา เห็นไหม เห็นไหมครับเราก็จะได้ผนัง ประมาณนี้เนาะเราก็สามารถที่จะล็อกแก้ไขได้ครับเป็น3เท่าไหร่ 3.35 อย่างนี้ครับ ก็ edit ปุ๊บ อันนี้คือวิธีที่2นะ แต่วิธีที่3ที่พี่นพใช้เนี่ยพี่นพจะใช้เป็น assembly ครับ assembly ก็คือตัวนี้นะครับประกอบไปด้วยโปรไฟล์เนาะ พี่นพพาทำครับ ไม่ดูครับ วิธีที่3ลบก่อน โอเคนพสร้าง ผนังมาก่อนครับ ปุ๊บ 0.07 ประมาณผนังก่ออิฐก็คือ7เซนคอมมา3เมตร มา3เมตร มา3เมตรนะครับ3เมตร3เมตรโอเคก็จะได้ผนังก่ออิฐ7เซน ครับ ยาว3เมตรโอเค ก็ลบนิ้วไป ปุ๊บเป็น อิฐแล้วกัน อิฐ ครับ อิฐนะครับ อิฐ โอเค ปุ๊บอิฐนะครับ ลงมุมมาทางนี้ก่อน ครับเลือก ตัว วิวเป็น bottom ครับ ลบวิวลากไปทางแกน x นะครับ สัก1เมตรก่อน โอเคก็จะสร้างลายก่ออิฐมาที่3เมตรนะครับ นี่เนาะ เป็น ไปก่อนแล้วกัน ครับเป็น 2.2 อิฐครับ อิฐ โอเค เยอะก่อนอิฐลืมโอเค ครับเลือกไป1เมตรโอเคปุ๊บไปที่โปรไฟล์เหมือนเดิมครับ งานปูนฉาบครับตัวนี้ ปีก่อน 5เป็นครึ่งก็เป็น 15ครับ โอเคลบตัวนี้ทิ้ง ลบตัวนี้ทิ้งนะครับ โอเค เดิมครับปุ๊บ ปุ๊บโอเค พิมพ์ไปว่าปูนฉาบ ปูนฉาบ โอเคคลิกโอเคครับคลิกเลือก bottom right เหมือนเดิมนะ โอเค ก็มาที่ วิวเหมือนเดิมครับวิว ก่อนเลือก layer ก่อนตั้ง layer ปุ๊บปูนฉาบ 2.3 ฉาบอะไรปูนฉาบ ภายนอก ครับ โอเค เรียก layer เป็นปูนฉาบภายนอกครับ โอเค วิวอีกเหมือนเดิมครับ ตรงนี้ครับตรงนี้ ปุ๊บ ก็จะได้ตรงนี้เป็นปูนฉาบภายนอกนะครับ1 เมตรเนาะ แล้วก็ สร้าง layer อีก layer นึง ปูนฉาบภายใน 2.4 ปูน ฉาบ ภายใน โอเค ปีตัวนี้มาเลยครับ ปีตัวนี้มา copy ครับ ปุ๊บ ก็เปลี่ยน layer เขาเป็นปูนฉาบภายใน ปูนฉาบภายในโอเค เลือกจุดอ้างอิงนะครับตรงนี้มาไว้ที่ จุด00ผมเรียกจุดนี้เป็นจุด00แล้ว <coughs> โอเค เสร็จปุ๊บ เราสามารถ save ไว้ได้นะครับ save ตัวนี้แล้วก็พิมพ์ชื่อไปแล้วก็มาเปิดใช้ได้ save profile โอเคอ่ะพี่นพขอลบตัวนี้ออกไปก่อน <coughs> นี้ เสร็จปุ๊บ เปิด assembly ขึ้นมานะครับ โอเคเปิด assembly ขึ้นมานะครับ แล้วทีนี้ เลือกวัตถุนะครับ สำคัญต้องสร้างเป็นโปรไฟล์นะครับวิ่งไปตามแนวแกน x นะครับ ก็คลิก Auto Assembly ครับก็จะมี New Assembly ขึ้นมาเนาะ เขียนไปว่าเป็นผนังก่ออิฐ ผนังอิฐมวลเบาแล้วกัน ผนังก่ออิฐ ก่ออิฐ save พี่นพ save ไว้ผนังก่ออิฐหนึ่งโอเค save ไว้ได้เปิดมาใช้ก็จะเป็น assembly นะครับ ใน assembly ก็จะมีประกอบไปด้วยอิฐบล็อกนกเขาใส่ material นิดนึงแล้วกัน ครับ ขอใหม่แล้วกัน เลือกวัตถุนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นมานะครับกดบวกครับ New Assembly นะครับคลิก Auto Assembly ครับ save เป็นผนังต่ออีก2แล้วกัน ก่ออิฐ2นะครับ ก่ออิฐ2เซฟไว้ เรียบร้อยครับ แล้วเพื่อนๆมาที่ตัวนี้ครับ เลือกตัวนี้ครับ มา เห็นไหมครับ เดี๋ยวจะเห็นว่าความสูงก็อยู่ที่3 เมตรเนาะ ตามมาใหม่ จะพาทำ นี่คือวิธีที่3ที่นบใช้ประจำ ลากให้ตรง นี่เลยนะครับ ที่ พี่นพขอลบตัวการสร้างแบบ standard ออกไปก่อนเนาะลบจะได้ไม่งง ครับ ถ้าใครไม่มีโปรไฟล์ก็ใช้คำสั่งพื้นฐานได้นะ โอเคนบทำเป็นโปรไฟล์ นี่มา ใกล้ นี่ อีก นี่ นี่ อะไรอีกอะแอนลืม ในห้องนี้โอเค ตรงนี้เนาะ ห้องน้ำนี้ตึ๊ดๆโอเค ที่นะครับง่าย ปึ๊บ ที่ผนังนี้มาครับ ที่ โอเค นี่ครับ ที่ ตัวนี้ก็สร้างมาเลยครับ ปึ๊บ แกน โอเคเขาสร้างข้างนอกไม่เป็นไรครับเราไปข้างใน ปึ๊บ อยู่ลายนอก โอเค มานี้ ครับ ออกผนังนี้ copy มาเลย ที่ ได้ผนังห้องน้ำที่ระดับเมตร90นี่ครับ เมตร90จะสังเกตว่า เขายังมาไม่ถึงเนาะ เส้นกรีดลายขึ้นมาข้างบนเลย จะเห็นครับล็อก ดึงขึ้นมา ไว้ข้างบนเป็นกรีดลาย ตั้งเลย ครับ หนังตัวนี้นี่ครับ ก็จะได้ผนังเรียบร้อยแล้ว ผนังเรียบร้อยแล้ว ไป ไม่มาไม่เป็นไร จะได้ผนังนะครับจะสังเกตว่าความสูงเนี่ยเขายังไม่ถึงเนาะเราก็สามารถเลือก วัตถุนะครับ แล้วก็เห็นไหมครับ high ความสูงนะครับ 3.35 เนาะ ถูกปุ๊บเขาจะสร้างผนังที่ต่ำ 35 เนาะแล้วก็กด apply assembly นะครับปุ๊บนี่เขาก็จะแก้ผนังความสูงให้ โอเค 3.35 เลือกทั้งหมดครับ แปลงล่างนี่ ตัวดูดนี้ก็เหมือนกันครับเราดูโปรไฟล์มาใช้ นะครับ ตัวดูดนี้ก็เหมือนกัน โอเคคลิก ปุ๊บ โอเค copy ด้านนี้ จะเห็นไหมว่าถ้าตัวนี้ มันไม่เท่ากันเนาะ ใช้ตัวนี้ ครับตัวนี้เข้าไปครับ ก็สามารถใช้ตัว edit profile ตัวนี้ ยืดได้ เนาะสมมติว่า เพื่อนๆอาจจะไม่เห็นเสาเนาะ อ๋อ เราหดมาแค่ตรงนี้ คลิก ตรงนี้ ก็ นี่คือวิธีแก้ไขโปรไฟล์ครับ ตัดตรงนี้เลยก็ได้ครับ นี่ เธอดื้อกับฉันล่ะ อ่าฮะโอเค ส่วนมากพี่นพจะไม่เอา ส่วนมากพี่นพจะทำใหม่ แก้ ปุ๊บนี่ ก็เสร็จแล้ว ถ้าไม่แก้แบบนั้นก็สร้างขึ้นมาใหม่สร้างขึ้นมาใหม่ ง่ายกว่า จบ เสร็จแล้ว สร้างผนัง ก็ทวนกันนะครับทวนอีกรอบนึงผนังก็คือสร้างแบบเป็นโปรไฟล์หรือจะสร้างเป็นแบบ พื้นฐานก็คือ 0.10 ใช้คำสั่งสี่เหลี่ยมนะครับ ถ้าใครไม่มีโปรไฟล์เนาะ 0.10 คอมมา 1 เมตรนะครับปุ๊บ คลิก make group นะครับ ก็ push pull ครับแค่นั้นเองครับ ถ้าใคร ไม่มีเครื่องมือโปรไฟล์แต่ถ้าเกิดใช้โปรไฟล์เป็นแล้วเนี่ย ใช้โปรไฟล์ถ้าเกิดใครมีตังก็ซื้อโปรไฟล์มาใช้ บอกว่า งานได้ work มากเนาะไวมากนะครับ เพราะว่า พอเราทำเป็น assembly มาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราสามารถมาเปิดใช้ได้ นะครับแต่พี่ลบทำคานอะไรเงี้ยก็ลากมามีเหล็กด้วย ก็ลากมาใช้ได้เราสามารถ Open มาใช้ได้ อย่างเงี้ยราวบันไดอย่างเงี้ยครับ ก็ ทำเป็น assembly มาไว้ก็มาใช้ได้ โอเคอ่ะ ก็ จบ EP นี้นะครับกับการสร้างผนังเนาะเดี๋ยวเราจะมาใส่ประตูหน้าต่างกันต่อโอเคครับสวัสดีครับ